โอเค สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 6 เดือน 2 นะครับ วันนี้ไม่มีข่าวนะครับ มีบ่าย 2คำกล่าวผิวก็สองกะโหลกก็คงไม่มีผลอะไรมาก นะครับ ไม่มีข่าวแดงเลย โอเค มี4 ทุ่มไม่มีข่าวแดงเลย มี2 ทุ่มครึ่งก็ไม่ใช่แคท วันนี้ไม่มีข่าวนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในจุดเข้าโอ้ MT5 ในจุดเข้าพอดีเลย มันให้ buy ตรงเนี้ย 2026.94 แล้วไป TP เอาตรง ไม่น่าถึงหรอก2047 มันไม่มีแรงนะ มันน่าจะวนๆแถว 2039 นะครับ ทีนี้เรามาดูใน MT4 กัน MT4 เนี่ย ดอลลาร์ก็ยังอ่อนต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผมบอกว่ามันจะ ขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ make sense ว่ามันจะขึ้นอยู่ ทีนี้มันขึ้นเพราะอะไร ที่ผมบอกนะฮะว่าแนวรับเนี้ยมันแข็งมาก มันลงมาไม่ได้หรอก ถ้ามันลงมาได้ก็สุดยอดแล้ว มันลงมาแตะแล้วมันก็เด้งขึ้น แล้วก็มีกลืนกินอยู่อันหนึ่งแต่นั่นมันเป็น time frame week นะมันเลยต้องรอ ทีนี้มันจะขึ้นหรือลง มันขึ้นกับว่ามันหลุดเข้ามากรอบราคานี้ได้ไหม 2026 2027 นะครับ ถ้ามันหลุดเข้ามา 2027 ได้นะครับ ทองอาจจะย่อมาถึงตรงนี้เลย 2032 แต่ไม่เลย 2033 นะครับ แล้วก็ต้องลงต่อนะครับ มันจะ sideway ค่อนข้าง ยาวนิดนึงนะวันเนี้ย ก็เก็บได้อะ500 จุด 400 จุด พอก้อมแก้มนะครับ ตอนนี้ก็รอมันย่อขึ้นไปก่อน เพราะดูดอลลาร์มันก็น่าจะ ขึ้นไปอีกอ่ะ ถ้ามันขึ้นไปก็มา test ตรงนี้แหละ นะครับ แต่ถ้ามันหลุดมันไม่หลุด EMA เส้นนี้นะครับ 2027 คุณก็ sell ตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้ามันถึงตรงนี้มันเปลี่ยนสีก็ ตามนั้นนะ แต่ดูจากกราฟเส้นแล้วเนี่ย ดูอารมณ์แล้วเหมือนมันเป็น V shape แหละ นะครับ เป็น V shape ใน H1 เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเบรกจุด เจาะ trend line ขึ้นมาแล้วก็ย่อขึ้นไป นะครับ ตอนนี้ก็คือคำแนะนำก็คือน่าจะควร buy มากกว่า sell เนี่ยจะหลุดกรอบ M5 M15 แล้ว นะครับ แล้วก็ไปสุดๆเอาแถวๆเนี้ย 2027 แล้วค่อยดูทรงอีกทีหนึ่ง ถ้ามันย่อลงก็ทุบเอาแถวๆนี้ ถ้ามันเบรกออกก็ buy ต่อนะครับ buy ต่อ ตอนนี้ดอลลาร์มันอ่อน ช่วยแล้วนะครับ ก็ใน D1 ก็เป็น V shape แล้วนะ D1 เนี่ย เพราะฉะนั้นแท่งเทียนมันกลืนเข้ามาได้ไหม ถ้าเป็น V shape ก็น่าจะมีลุ้นย่อขึ้นนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ราคานี้เลยนะครับ จดนะครับ 2027 นะครับ จะขึ้นหรือจะลงก็จะ sell หรือจะ buy ก็ตรงนี้แหละ นะครับแล้วถ้า buy ก็ TP ไม่เกิน 2033 นะ ไม่เกินนะ ไม่เกินนะ จดนะฮะ โอเค วิเคราะห์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ